ชีวิต ในช่วงเวลายามเย็น ของ บ้านเล็กในป่า สนที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ของธรรมชาติ ในยาม ปลายฝนต้นหนาว ที่มันชุ่มฉ่ำไปด้วย หยดหยาดของน้ำค้างและสายฝนที่มันโปรยปลายมาในยาม ย่ำรุ่ง หรือในทุกช่วงเวลา ที่เรารู้สึกกับชีวิตของเรา อย่างเรียบง่าย ผมอยู่กับ ป่า ที่เต็มไปด้วยความสงบ ธรรมชาติที่มัน เรียบง่ายมันมีชีวิตชีวา มันทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่มันไร้ ขีดจำกัด มีเวลาอยู่กับตัวเองก่อนที่พระอาทิตย์จะพลบค่ำ สัมผัสกับธรรมชาติ ยามเย็น ที่มันเต็มไปด้วยความเงียบสงบ ของ ธรรมชาติของป่าเล็กๆที่โอบกอดบ้านเล็กๆไว้กลางป่า การใช้ชีวิตในแต่ละวัน เป็นความรู้สึก ที่ทำให้เรารู้สึกกับชีวิตของเราอย่าง เรียบง่าย ไม่ต้องจริงจังไม่ต้องเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป เป็นความรู้สึกสงบ แต่ถ้าว่ามีชีวิตชีวา มีความรู้สึกเบิกบาน มีความรู้สึก ของความเป็นอิสระ ของธรรมชาติ ก่อนพระอาทิตย์ ตกดิน หรือก่อนที่ตะวันจะลาลับขอบฟ้า เป็นความรู้สึก ของการได้อยู่กับตัวเองจริงๆอย่างเรียบง่าย ความรู้สึกเหล่านี้ เป็นความรู้สึก ที่ทำให้เราสัมผัสกับธรรมชาติ อย่างแท้จริง ความรู้สึกของจิตวิญญาณของเรา สงบและเรียบง่าย ในธรรมชาติ ที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา สงบ และเบิกบานก่อนที่ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เป็นความรู้สึก ของชีวิต ที่มันเรียบง่าย และมีชีวิตชีวา อยู่กับโลกภายในของเรา ชีวิตที่เรา ไม่จำเป็นจะต้องดิ้นรนมากเกินไป มีเวลาที่จะตกผลึก อยู่กับ ตัวเองมากขึ้น และอ่อนโยน มีชีวิตชีวา มีความรู้สึกว่าวันนี้หน้าที่ของเราก็คือ ใช้ชีวิตให้มันมี ความสงบสุขเบิกบาน มีชีวิตชีวา ทุกๆลมหายใจ เป็นความรู้สึก สงบสุขและเบิกบาน สื่อสารกับตัวเองให้มากขึ้น สื่อสารกับจิตใต้สำนึก เหมือนเรากำลังรู้สึก กับชีวิตของเราทุกๆลมหายใจ บอกรักตัวเอง กับการใช้ชีวิตเงียบๆ ในบ้านกลางป่า ความรู้สึก เงียบสงบ และเบิกบาน คือความรู้สึกที่ผมอยู่กับตัวเอง ในยามพลบค่ำ ก่อนที่แสงตะวันจะ ลับขอบฟ้าในอีกไม่กี่ นาทีข้างหน้า ก็แค่รู้สึกว่าชีวิตมันเต็มไปด้วยความ เงียบความสงบความสันโดษ และความเบิกบาน ที่เราจะรู้สึกกับชีวิตที่เราจะให้อะไรกับตัวเอง ที่เราจะเข้าถึงจิตวิญญาณของเรา ในแบบที่เราเป็นผู้เลือก ที่จะมีชีวิตมีแง่มุม มีมุมมอง ในทุกโมเมนต์ ในทุกลมหายใจ ที่เรากำลังสื่อสารกับจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกๆลมหายใจ ขอบคุณชีวิต ที่ทำให้เราได้มีเวลา ค้นพบ ความรู้สึกและความหมายของชีวิตอย่างแท้จริง สำหรับพวกเราที่จะมาจูนกับผมที่ถ้ำเร้นลับที่อยู่ด้านหลังผม หรือแม้แต่จะมาโค้ชส่วนตัวกับผมในวันที่ 11 เดือน 11 ที่จะมาถึงนี้ ก็สามารถลงทะเบียนติดต่อกันมาได้ที่ The Master Coach Academy บ้านเล็กๆกลางป่าใหญ่ ยินดีจะต้อนรับพวกเราทุกคน และผมก็พร้อมที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ของ การตื่นรู้ของชีวิต ที่ได้เรียนรู้จาก ประสบการณ์จริงทุกๆลมหายใจ ให้กับพวกเราทุกคน ขอบคุณและรู้สึกซาบซึ้งจากหัวใจครับ สวัสดีครับ